บะได้ จะทรงซ้อแล้ว <laughs> ซอแพรแล้วนะ ขับกระบะ <laughs> ขับกระบะเท่ๆแล้ว อยู่บ้านต่อไปนี้จะขับกระบะแล้ว อยู่บ้านต่อไปนี้จะขับกระบะแล้วจ้าปอร์เช่ก็เอาไว้สำหรับแบบออกงาน ถ้าแบบอยู่บ้านทั่วไปไปโน่นไปนี่จะ feel กระบะแล้วเราต้องใส่เราต้องลุยๆ ไม่ลืมขับป๋าไปแน่นอน กระบะขับมันนะ ที่จริงต้องลดคอกค่ะ เก่งหลายอย่างน้องฟอร์ดขับเป็นไหมไม่ถ้าเดี๋ยวนางถ้านางเรียนจบนางมาอยู่ด้วยก็ต้องสอนนางขับรถค่ะต้องพาให้นางไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถเลย ต้องขับต้องต้องขับเป็น ต้องช่วยกันเวลาไปไหนอะไรเงี้ยผัดกัน เราจะไปกันเมื่อไหร่ดีเนี่ยออเดอร์ปลาก็ช่ำ แล้วน้องยังต้องเป็นครูไหมมันก็อยู่ที่เขาเขาจะไปสอบถ้าเขาไปสอบใบประกอบวิชาชีพ การสอบกับการเป็นมันคนละเรื่องกันการคนที่เราเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราการที่เราเรียนจบครูมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเป็นครูนะคะเราจะต้องไปบรรจุ ถ้าเราเรียนจบแล้ว เรา เราจะไม่รับราชการเป็นครูก็ได้นั่นแล้วแต่เราแต่เราก็ไปประกอบไปสอบใบประกอบวิชาชีพไว้ มันก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวิทยาฐานะเราเป็นอะไรเราเป็นใบวิชาชีพเรา แล้วเราอยากจะไปสอนอะไรตอนไหนก็ได้ มันแล้วแต่เรา แล้วแต่เราค่ะ มันแล้วแต่เรา ใช่เอกชนก็ได้เลยแล้วแต่เขาค่ะเรื่องนี้ดิฉันไม่ไม่ไปก้าวก่ายเขานะแล้วแต่เขาเลย อืม แล้วแต่เขาเลย หรือจะเปิดแบบติวเตอร์ก็ได้ เปิดเป็นติวเตอร์อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เขา แต่เหมือนเขาจะชอบเขาจะชอบใจเขาน่าจะมาทางทางเดียวกับดิฉันไปแล้วชอบเรื่องการขายของชอบอะไรแบบนี้ ดิฉันก็คุยกับเขาก็บอกว่าเออ ถ้าสมมติว่าเอออนาคตถ้ามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ก็ช่วยกันดูแลถ้ามีคาเฟ่ใช่ไหม ก็ ช่วยกันช่วยช่วยกันดูแลคาเฟ่ ดูแลกิจการไปแล้วถ้าตัวเองอยากจะแบบ เอ่อไลฟ์ขายของส่วนตัว หารายได้เพิ่มเป็นของตัวเองเงี้ยอยากจะไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรก็ก็ได้เพราะว่าเราก็โรงงานเรามีห้องไลฟ์สดไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ ไม่ต้องกลัวที่เยอะแยะ เยอะแยะมากมาย ทำสามารถทำตาม passion ได้หมดเลยแล้วแต่ชอบทางไหนอะไรทางไหนก็ ก็ รักตัวเองให้มากๆไม่ต้องบอกอะค่ะเป็นคำพูดปัญญาอ่อน มึงต้องเอาไปพูดกับคนที่ไม่มีสตินูมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกว่ารักตัวเองให้มากๆดูสภาพมึงกับสภาพกูก่อนก่อนมึงจะไปเตือนใครอะมึงดูสภาพตัวมึงกับสภาพเขาก่อน มึงดูสภาพกูก่อนเนี่ยกูดูเป็นคนไม่รักตัวเองยังไง มึงจะเตือนใครอะมึงดูสภาพตัวมึงด้วยกับสภาพคนที่มึงไปเตือนเขาน่ะ มึงควรจะไปเตือนเขาหรือเปล่า ไม่ต้องมาบอกกูหรอกรักตัวเองมากๆนะมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอก ชีวิตนี้กูสุขสบายดีทุกอย่างแล้ว ไม่มีความทุกข์ไม่เคยมีความเครียด ผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอกกูบอกมึงแค่นี้แหละ ชีวิตกูอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นกูไม่รู้แต่เรื่องผู้ชายอ่ะผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอก ไม่กูจะพูดให้มึงเข้าใจไว้นะคนแบบกูเนี่ยผู้ชายทำร้ายกูไม่ได้หรอก กูบอกมึงเลย ใครเข้ามาเล่นๆกูก็เห็นมึงเป็นของเล่นเหมือนกันแหละ จริงถ้าจริงใจกับกูกูก็จริงใจกลับ รักกูกูก็รักสุดหัวใจเลยแต่ถ้ามึงมาแบบไม่จริงใจกับกูกูก็เห็นมึงเป็นของเล่นแหละ ก็กูก็สนุกจอยๆไปมึงมองกูเป็นของเล่นกูก็มองมึงเป็นของเล่นเหมือนกันก็สนุกจอยๆไปแฟร์ๆไป กูว่าไม่เสียหายอะไรเนี่ย กูว่าไม่มีมดลูกนี่กูไม่เสียหายอะไรกูไม่มีกูไม่เสียหาย กูไม่เสียหายอะไรสักอย่างอะชีวิตกู happy มากใครจะอยู่ใครจะไปกูได้หมด อยู่กับกูดีกูก็รักมึง มึงไม่รักดีมึงก็ไป กูก็จอยกูก็หาใหม่เลิศจะตาย ไม่เดือดร้อนทำไม ไม่ต้องมากลัวหรอก ต้องมากลัว ไม่ต้องมากลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถ้ามีถ้าเรื่องอื่นไม่รู้ ถ้าเรื่องอื่นไม่รู้ถ้าเรื่องผู้ชายไม่ต้องมากลัวหรอก ไม่ต้องกลัวมีสติ มีสติ จริง ไม่ต้องมาบอกรู้รู้ว่าหวังดีแต่ไม่ต้องมาบอกหรอก ไม่สภาพเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอ คำถามคือสภาพเนี่ยเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอ สภาพเหมือนคนไม่รักตัวเองเหรอเนี่ย สภาพเหมือนคนสภาพแบบนี้คือคนไม่รักตัวเองเหรอเนี่ย กินอันนี้ค่ะอร่อย เขาเรียกเขาเรียกวุ้นอะไรไม่รู้อะวุ้นอะไร กดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ กดติดตามช่องนี้ด้วยเออวุ้นกรอบ กดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ สามพัน คนกดติดตามเลย มีสติมีสตังค์มีทุกอย่าง มีสติสตังค์มีทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้ ช่วยซื้อกาแฟหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้คนดูเยอะอีกแล้วอยากขายกาแฟ ใครจะช่วยฉันซื้อกาแฟหน่อยได้ไหม <laughs> สักคนละกล่องได้ไหมอ่ะ จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าเองอ่ะ